สวัสดีครับ พบกันแล้วเนาะนี่ดับแต้มรวมนะครับ110หน่วยนะครับ นี่ดูเลยนะครับ นี่นะครับ3ตัวบนบวกกันนะ3ตัวนะครับเลขท้าย3ตัวนะ3ตัวบนนะ บวกกันด้วย3นะครับ ให้ดับ7 6 1 1 1 4 8นะครับดับให้ดับ1 2 3 4 5 6 7 0นะครับ ไม่มี3นะครับผ่านนะ อันนี้ดับแต้ม5นะครับบวกกันนะครับ3ตัวบนที่ขีด4ไว้นะครับบวกกันนะ ให้ดับแต้ม4 4 9 3 0 9 0นะครับ ไม่มี5ผ่านนะครับ วันนี้แต้ม9นะครับ ให้ดับ1 0 2 6 3 5 3นะครับไม่มี9ผ่านนะครับงวดนี้นะครับ งวดที่4นะครับแต้ม7นะให้ดับ1 0 6 1 3 1 0นะครับ ไม่มีแต้ม7ผ่านนะครับงวดนี้นะครับแต้ม9นะ ให้ดับ0 1 0 6 7 0 3นะครับ ไม่มี9ผ่านนะครับนี่นะครับแต้ม4นะครับให้ดับ6 0 8 6 6 0 3นะครับผ่านนะครับ ไม่มีนะ งวดนี้นะครับแต้ม3นะครับให้ดับ9 5 7 6 4 9 7ไม่มี3นะครับผ่านนะ วันนี้นะครับแต้ม2นะครับให้ดับ7 0 3 3 4 3แล้วก็4นะครับไม่มีแต้ม2ผ่านนะครับ วันนี้นะครับแต้ม8นะครับ แต้ม8นะครับให้ดับ0 6 6 6 7 2 0นะครับไม่มี8ผ่านนะครับวันนี้นะครับงวดที่10นะครับแต้ม5นะครับให้ดับ1 9 3 0 9 9 8นะครับ ไม่มีแต้ม5ผ่านนะครับวันนี้นะครับแต้ม7นะครับบวกกันนะครับ ให้ดับแต้ม4 0 2 6 5 1 5นะครับไม่มี7นะครับผ่านนะครับวันนี้แต้ม9นะให้ดับ5 4 8 3 3 7 4ไม่มี9ผ่านนะครับ วันนี้นะครับแต้ม8นะนี่5บวก3บน8นะครับให้ดับ1 5 1 4 6 9 6นะครับไม่มีแต้ม8ผ่านนะครับงวดนี้นะครับแต้ม2นะ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12นะครับ4บวก4บวก5 4 4 5 3 5 7 8นะครับดับไปนะครับ ไม่มีนะครับแต้ม2ผ่านนะครับวันนี้แต้ม5นะ4บวก1นะครับ ให้ดับเท่ากับ5แต้มนะครับให้ดับ9 4 7 3 2 9 9นะครับไม่มีนะครับ ไม่มีแต้ม5ผ่านนะครับ8 6 7เท่ากับ1นะครับให้ดับแต้ม7 2 7 3 7 6 0นะครับ แต้ม1ผ่านนะครับไม่มีนะครับ6บวก6เป็น12นะครับวันนี้นะครับ แต้ม2นะให้ดับ0 5 1 3 1 4 1นะครับผ่านนะครับนี่เลย งวดที่18นะครับ6 6 2เท่ากับ4นะครับให้ดับแต้ม9 2 1 5 8 3 3นะครับผ่านนะครับไม่มีแต้ม4นะ งวดที่19นะครับ6 6 5เท่ากับ7นะครับ ให้ดับแต้ม 2 4 0 4 1 9 0 นะครับ แต้ม 7 ผ่านนะครับ ไม่มีนะครับวันนี้ 9 6 2 แต้ม 7 อีกนะครับ ให้ดับ 8 0 6 1 1 8 0 นะครับ ไม่มี 7 นะครับงวดที่ 20 ผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับงวดที่ 21 นะครับ ให้ดับแต้ม 0 8 5 2 8 5 9 นะครับ ดับ 5 2 2 0 นะครับ ดับ 8 2 0 นะครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ ดับไป 5 8 0 2 9 นะครับ เหลือนะครับ 1 6 7 3 4 นะครับ แต้มรวมนะครับ เหลือนะครับ 1 6 7 3 4 นะครับ ตามนี้เลยเนาะนี่เลยครับ นี่งวดที่ผ่านมาผิดนะครับ น่าจะ10กว่าสูตรนะครับ ที่ผิดก็ตัดออกนะครับ จริงๆแล้วผิดแล้วงวดต่อไปมันจะไม่หลุดไงผมก็ตัดออกครับเพื่อความสบายใจ ถ้าเหลือน้อยชุดเปอร์เซ็นต์มันก็จะถูกมากนะ มากตามมาด้วยนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเราเพิ่มสูตรเยอะๆ โอกาสถูกมันก็น้อย ถ้าเราใส่สูตรน้อย โอกาสถูกเยอะนะครับผม ถ้าเราใส่สูตรเยอะๆไปเนี่ยผิดโอกาสผิดเยอะนะ ประมาณสัก เยอะอยู่ผิดเยอะนะ สมมุติว่าเราใส่ไปสัก10กว่าแต้มเนาะเลขมันมีแค่10กว่าสูตรนะ เราใส่ไป 1 2 3 สมมติว่า10สูตรเนาะเราใส่เลขไปเนี่ยนะครับป้อนไปปั๊บเนี่ยเลขมันมี0ถึง9เนาะก็แค่10นะพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันดับเยอะก็จริงนะบางครั้งอ่ะดับเยอะมันเอาไม่อยู่นะครับผมก็เลยเหลือน้อยลงน้อยลงครับ ถ้าเกิดเหลือประมาณสัก5สูตรนะถ้า5สูตรนะกำลังดีนะ แต่ตอนนี้มันเหลือ7สูตรที่ยังไม่ผิดนะ ก็ตามนี้เลยเนาะ ตามนี้เลยครับ ถ้าเหลือยิ่งเหลือน้อยยิ่งโอกาสเราถูกเยอะนะครับ แต้มนะครับนี่ นะครับ ใช้พิจารณาด้วยนะครับผมใช้โปรดพิจารณากันด้วยนะ แต้มมีผิดมีหลุดนะครับ ที่ลงคลิปไปให้ชมนะครับ พิจารณากันด้วยนะครับ บางครั้งมันก็ไม่มาตามนัดนะเนาะมันก็ผิดได้นะครับ บางครั้งมันก็ ตรงเด๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าสูตรนะครับ มันมีผิดมีสูตรมีรอวันผิดอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ มีวันหลุดอยู่แล้วนะ งวดนี้ก็เด่นแต้มนะครับ แต้มรวม110หน่วยก็เหลือ 1 6 7 3 4 นะครับผมตามนี้เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอ 2 ตัวบนกับ 3 ตัวบนนะครับ สวัสดีครับ